สวัสดีครับทุกคนผม CJaJame นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระโขนงครับผมอยู่ซอยสุขุมวิท สี่สิบหก ครับ วันนี้ผมจะมาคาเฟ่ที่พระโขนงครับผมเป็นคาเฟ่ อยู่ในสวนครับ ซึ่งคาเฟ่อยู่ในสวนที่กรุงเทพก็ไม่ได้หาได้ง่าย ๆ นะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวผมกำลังเดินไปที่คาเฟ่นะ ไปดูคาเฟ่กันเลย ถึงแล้วครับผมคาเฟ่ที่ผมจะมาฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในร้านคาเฟ่แล้วนะฮะ คาเฟ่ในสวนมีชื่อร้านว่า Rawr Cafe นะครับ ซึ่งคาเฟ่นี้อยู่ใกล้ๆกับ BTS พระโขนงครับผม เดินมาแป๊บเดียวครับ ใช้เวลาไม่นาน แอนก็ผมนะครับซื้อเมนูของทางร้านมานะครับ ซึ่งเมนูของทางร้านที่ผมซื้อมา นี่ฮะเครื่องดื่มมีชื่อว่า Candy Pink ครับผมเป็นนมชมพูนะครับ ผสมกับไซรัปครับผม แล้วก็ซื้อขนมมาเป็นขนมวาฟเฟิลนะครับ มีชื่อว่า Chocolate Malt Waffle ครับผมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับผม ส่วนเครื่องดื่มนี้ Candy Pink ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ เอาล่ะ น่ากินมากครับ ถ้าใครอยากจะมา Rawr Cafe นะครับ เดินทางมาง่ายๆนะครับผมด้วย BTS ลง BTS สถานีพระโขนงครับผม แล้วก็เดินมาที่ซอยสุขุมวิท สี่สิบหก ครับ ซึ่งจาก BTS มาร้านคาเฟ่นี้ใช้เวลาไม่นานครับผม เพราะอยู่ใกล้ๆกับ BTS เลยฮะ ใช้เวลาไม่นานครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมไป กินก่อนนะครับ น่ากินมากทุกคน ครับก็ อย่างแรกนะครับ ผมจะมากินวาฟเฟิลของทางร้านก่อนนะครับ มีชื่อว่า Chocolate Malt Waffle ครับผม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท น่ากินมากนะทุกคน กินแล้วฮะ อ่ะทุกคนดูกินหมดแล้ว บอกไว้เลยว่าขนมของทางร้าน แม้ว่าจะเป็นขนมหวานแต่มันก็อร่อยมากครับ มันก็ไม่ได้หวานจนเกินไปครับผม ซึ่งใครมาร้าน Rawr Cafe นี้ ทุกคนต้องถูกใจขนมของที่ร้านแน่นอนครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้หวานเกินไปครับ มันหวานแบบพอดีอ่ะ พอดีพอดี เอาละฮะ ส่วนเรื่องเมนูน้ำนี้ผมก็ดื่มไปสักพักแล้วอะฮะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเมนูที่ผมซื้อมานะครับ Candy Pink แม้ว่ามันจะเป็น มันจะมีใส่ไซรัปไปบ้างอะฮะ แต่มันก็ไม่ได้หวานมากนะทุกคน มันก็แบบหวานพอดีอะ มันแบบรสชาติมันสมดุลพอดีอะฮะทุกคน ก็แนะนำครับผมว่าถ้าใครอยากจะกินอะนะ Candy Pink หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ซึ่งบอกตรงว่าที่ผมซื้อ Candy Pink นี้ก็เพราะว่าผมอะแบบชอบกินพวกนมเย็นนะฮะ นมชมพูนี่ผมก็ชอบอะ มันเป็นเมนูโปรดผมเลย เอาล่ะฮะ เดี๋ยวชั้นหนึ่งอะฮะ เป็นหน้าร้านคาเฟ่นะทุกคน เดี๋ยวมันมีชั้นสองอีก ชั้นสองเป็น มันให้บรรยากาศแบบชิลๆนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยฮะ นี่เป็นบรรยากาศภายในชั้นสองนะทุกคน มีมุมถ่ายรูปปังๆฮะ ใครมาที่ Rawr Cafe มาถ่ายรูปชั้นสองได้นะ มุมถ่ายรูปกับธรรมชาติครับผม สวยแน่นอนครับ เอาล่ะทุกคน สำหรับใครที่จะมาร้าน Rawr Cafe นะครับ เดินทางมาง่ายๆครับผม BTS ลงสถานี BTS สถานีพระโขนงนะครับ แล้วก็เดินมาที่ซอยสุขุมวิท สี่สิบหก ใช้เวลาไม่นานครับผม เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย